ปั๊มหอยโข่งติดปลายเครื่องตัดหญ้าขนาด 1.5 นิ้ว สามารถใช้กับเครื่องตัดหญ้าได้ทุกรุ่นที่ก้านขนาด 28 มิล แกน 8 มิล 9 ฟัน เรามาดูผลการทดสอบเลยครับ ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดสอบ ปั๊มหอยโข่งรุ่นใหม่นะสีดำติดปลายเครื่องตัดหญ้านะสเปค ก้าน 28 มิลแกน 9 ฟันนะครับผม 8 มิลนะครับผมอันนี้ติดกับเครื่องตัดหญ้า Mitsumoto GX 50 นะมาดูประสิทธิภาพว่าปั๊มรุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเค แรงดันดันมากนะครับผมคือเวลาผมกดนะครับผมดันลงอย่างนี้เลยนะ เนี่ย โอเคนะผม เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวจะติดเดี๋ยวจะต่อเข้ากับสายนะครับผม โอเคประมาณนี้นะ โอเค เมื่อเราต่อสายเสร็จแล้วให้เรารัดตัวนี้นะ โอเค โอ้โหน้ำแรงมากนะผม โอเคนี่นะครับผม ถือว่าน้ำแรงมากนะครับผม เดี๋ยวปรับกระจายนะ โอเคถ่ายมองเห็นเนาะ ถือว่าผมว่าระยะไกลมากนะครับผมตัวนี้ขนาดเราลงยังไม่สุดนะครับผมตัวนี้นะเห็นเครื่องเนาะ อันนี้เรารัดไว้เลยนะกรณีที่เราใช้งานคนเดียวนะ อันนี้ผมว่ามี10 เมตรอัพนะครับผม โอเคนะครับผมอันนี้ ถือว่าผมว่าน้ำนี่โอเคเลยนะตัวนี้ ปั๊มรุ่นใหม่นะผมว่าน้ำแรงเลยประมาณมี10 เมตรได้นะกรณีที่ลูกค้า ใช้งานคนเดียวนะก็แนะนำให้รัด คันเร่งไว้นะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็ปั๊มจุ่มลงน้ำนะนี่ต่อสายนะครับผม โอเคสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ เราก็จะมีเซ็ตโปรโมชั่นก็จะมีสายมีปลอกรัด แล้วก็มีบัวรดน้ำนะครับผมพร้อมกับ ปั๊มหอยโข่งนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ พร้อมราคานะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถโทรมาสอบถามหรือ add ไลน์หรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ร้านพูนสุขการเกษตรเรามีสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ 0611188384 นะร้านพูนสุขเรายินดีให้บริการนะ คัดสรรสินค้าคุณภาพนะครับผมมีการทดสอบจริงให้ลูกค้าดูก่อนจำการจัดส่งนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจปั๊มหอยโข่งติดปลายเครื่องตัดหญ้า สามารถดูรายละเอียดใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราจะทิ้งราคาและก็ช่องทางการติดต่อ ขอบคุณมากครับ